สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Modern Law Academy กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่มาตรา 64 ถึงมาตรา 66 ของประมวลกฎหมายอาญาค่ะ มาตรา 64 บุคคลจะแก้ตัวว่าไม่รู้กฎหมาย เพื่อให้พ้นจากความรับผิดในทางอาญาไม่ได้ แต่ถ้าศาลเห็นว่าตามสภาพและพฤติการ ผู้กระทำความผิดอาจจะไม่รู้ว่า กฎหมายบัญญัติว่าการกระทำนั้นเป็นความผิด ศาลอาจอนุญาตให้แสดงพยานหลักฐานต่อศาล และถ้าศาลเชื่อว่า ผู้กระทำไม่รู้ว่ากฎหมายบัญญัติไว้เช่นนั้น ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ กฎหมายในที่นี้หมายถึงกฎหมายอาญาเท่านั้นนะคะ อาจจะเป็นประมวลกฎหมายอาญาเช่น จะอ้างว่าไม่รู้ว่าการเอาทรัพย์ของผู้อื่นไปเป็นความผิด ไม่รู้ว่าเป็นการลักทรัพย์หรือเข้าใจว่า การมียาเสพติดไว้ในครอบครองไม่เป็นความผิด หรืออ้างไม่รู้ว่าการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะเป็นความผิด ถือเป็นความผิดและหูโทษตามมาตรา 371 ค่ะ อันนี้ก็อ้างไม่ได้ แต่หากเป็นความผิดอาญาประเภทที่มีกฎหมายห้าม ซึ่งเป็นความผิดเล็กน้อย เช่น ห้ามขายสินค้าเกินราคา ห้ามไม่ให้คนต่างด้าวประกอบอาชีพบางอย่าง ซึ่งไม่ใช่เป็นการกระทำที่เป็นความผิดในตัวของมันเอง หากศาลเห็นว่าตามสภาพและพฤติการ ผู้กระทำความผิดอาจจะไม่รู้ว่ากฎหมายบัญญัติว่าการกระทำนั้นเป็นความผิด เช่นนี้ศาลอาจอนุญาตให้ผู้นั้นแสดงพยานหลักฐานต่อศาลก็ได้ค่ะ แต่ศาลก็มีดุลพินิจที่จะไม่อนุญาตก็ได้ หากศาลเห็นว่าเป็นความผิดไม่ร้ายแรงและมีโทษเพียงเล็กน้อย แต่ถ้าศาลอนุญาตให้แสดงพยานหลักฐาน เมื่อพิจารณาแล้วเชื่อว่า ผู้กระทำไม่รู้ว่ากฎหมายบัญญัติไว้เช่นนั้นจริง ศาลจะพิพากษาว่ามีความผิด แต่ลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ โดยไม่คำนึงถึงโทษขั้นต่ำค่ะ มาตรา 65 ผู้ใดกระทำความผิดในขณะไม่สามารถรู้ผิดชอบ หรือไม่สามารถบังคับตัวเองได้เพราะมีจิตบกพร่อง โรคจิต หรือจิตฟั่นเฟือง ผู้นั้นไม่ต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้น แต่ถ้าผู้กระทำความผิดยังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้าง หรือยังสามารถบังคับตนเองได้บ้าง ผู้นั้นต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้น แต่ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ คำว่าผู้ใดกระทำความผิดต้องมีการกระทำเกิดขึ้นก่อนนะคะ กล่าวคือ รู้สำนึกในสิ่งที่ได้ทำลงไป เช่น รู้ว่ากำลังยิงผู้อื่น รู้ว่ากำลังทำร้ายผู้อื่น รู้ว่ากำลังลักทรัพย์ผู้อื่น แต่ถ้าไม่รู้สำนึกอะไรเลย เช่น ละเมอไปยิงคนอื่น ก็จะถือว่าไม่มีการกระทำค่ะ จึงไม่ใช่กรณีกระทำผิดในขณะที่สามารถรู้ผิดชอบเพราะมีจิตบกพร่องตามมาตรานี้ หรือกรณีคนปัญญาอ่อนกระทำผิด ถือว่าไม่รู้สำนึกในการกระทำ ไม่ใช่กรณีกระทำผิดในขณะที่สามารถรู้ผิดชอบเพราะมีจิตบกพร่อง ยกตัวอย่างฎีกาที่ 8743/2544 เมื่อข้อเท็จจริงปรากฏว่าจำเลยเป็นบุคคลปัญญาอ่อนที่ถึงขนาดไม่อาจรู้ได้ว่าการตัดต้นไม้ นั้นเป็นการผิดกฎหมาย กรณีจึงไม่ใช่จำเลยกระทำผิดในขณะที่สามารถรู้ผิดชอบเพราะมีจิตบกพร่องตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 65 วรรค 1 เท่านั้น แต่ถึงขั้นที่ถือได้ว่าจำเลยกระทำโดยมิได้รู้สำนึกในการที่กระทำ ทั้งไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงอันเป็นองค์ประกอบของความผิด การกระทำของจำเลยจึงไม่มีความผิดเพราะขาดเจตนาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 59 ค่ะ ต่อมาคำว่ากระทำความผิดในขณะไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือไม่สามารถบังคับตัวเองได้ เมื่อบุคคลนั้นได้มีการกระทำแล้วก็จะพิจารณาต่อไปเรื่องของความสามารถรู้ผิดชอบนะคะ หรือเป็นความสามารถในการบังคับตนเอง กล่าวคือ พิจารณาในขณะที่มีการกระทำความผิด เช่น รู้สำนึกในขณะที่ใช้ปืนยิงผู้อื่น แต่ไม่รู้ว่าการกระทำนั้นเป็นเรื่องผิดกฎหมายเนื่องจากมีจิตบกพร่อง หรือรู้สำนึกในขณะใช้ปืนยิงผู้อื่น และรู้ว่าการฆ่าผู้อื่นเป็นความผิด แต่ก็ต้องกระทำเพราะไม่สามารถบังคับตนเองเนื่องจากมีจิตบกพร่อง คำว่ามีจิตบกพร่องหมายถึงผู้ที่สมองไม่เติบโตตามวัย หรือบกพร่องมาตั้งแต่กำเนิด คำว่าโรคจิตคือความบกพร่องแห่งจิต ที่เกิดจากโรค จิตฟั่นเฟืองหมายถึง ผู้ที่มีความหลงผิด ประสาทหลอน ความในวรรคสองเป็นกรณีที่ยังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้าง หรือยังสามารถบังคับตนเองได้บ้าง ผู้นั้นต้องรับโทษสำหรับความผิดนั้น แต่ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ พฤติการใดที่ยังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้าง หรือยังสามารถบังคับตนเองได้บ้าง ต้องดูข้อเท็จจริงเป็นรายกรณีไป เช่น ก่อนเกิดเหตุยังพูดจารู้เรื่อง หลังเกิดเหตุขับรถหลบหนีไป แสดงว่ายังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้าง ตามฎีกาที่ 1226/2547 หรือ หลังเกิดเหตุ จำเลยยังใช้ยานพาหนะหลบหนีกลับบ้านได้ แสดงว่า สามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้าง ตามฎีกาที่ 1609/2544 ค่ะ และยกตัวอย่างฎีกาสุดท้ายนะคะ ฎีกาที่ 809/2548 การที่จำเลยเกิดความหวาดกลัวว่าจะมีคนมาทำร้าย และหลังเกิดเหตุจำเลยวิ่งหลบหนีไปนั้น แสดงว่าจำเลยมีอาการ ผิดปกติทางจิตใจหรือจิตบกพร่อง แต่ก็เชื่อได้ว่าจำเลยยังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้าง มาตรา 66 ความมึนเมาเพราะเสพสุราหรือสิ่งเมาอย่างอื่น จะยกขึ้นเป็นข้อแก้ตัวตามมาตรา 65 ไม่ได้ เว้นแต่ความมึนเมานั้นจะได้เกิดโดยผู้เสพไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้มึนเมา หรือได้เสพโดยถูกขืนใจให้เสพ และได้กระทำความผิดในขณะที่ไม่สามารถรู้ผิดชอบ หรือไม่สามารถบังคับตนเองได้ ผู้กระทำความผิดจึงจะได้รับยกเว้นโทษสำหรับความผิดนั้น แต่ถ้าผู้นั้นยังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้าง หรือยังสามารถบังคับตนเองได้บ้าง ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ ความมึนเมาตามว่ามาตรานี้นะคะ ความมึนเมา จะเป็นข้อแก้ตัวให้พ้นโทษตามมาตรา 65 ไม่ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเมาสุราหรือว่ายาเสพติดอื่นๆ เช่น เสพยาบ้าจนหลอนแล้วจับลูกตัวเองเป็นตัวประกัน พอหายเมาจะอ้างว่ากระทำไปเพราะไม่สามารถรู้ผิดชอบหรือบังคับตัวเองไม่ได้ จะอ้างไม่ได้ค่ะ แต่ก็ยังมีข้อยกเว้นว่า ถ้าความมึนเมานั้นเกิดโดยผู้เสพไม่รู้ว่าสิ่งนั้นจะทำให้มึนเมา เช่น เพื่อนหลอกให้กินเห็ดขี้ควาย ในงานปาร์ตี้จนเมาประสาทหลอนก็ถือว่าไม่รู้อ้างแก้ตัวได้ แต่ถ้ารู้ว่าสิ่งนั้นทำให้มึนเมา เช่นเคยเสพมาก่อนหน้านี้และยังเสพอีก ดังนี้เมื่อเกิดอาการคลุ้มคลั่งแล้ว จะอ้างไม่ได้ว่าไม่รู้ว่าสิ่งที่เสพทำให้มึนเมา และกระทำผิดในขณะที่ ไม่สามารถรู้ ผิดชอบ หรือไม่สามารถบังคับตัวเองได้ หรือเป็นกรณีที่ได้เสพโดยถูกขืนใจให้เสพ เช่น ขืนใจว่า จะไม่ให้ออกจากห้องนี้ หากไม่ดื่ม เหล้าขวดนี้จนหมดขวด อย่างนี้แก้ตัว ได้ค่ะ อย่างนี้ก็ถือว่าแก้ตัวได้ แต่ถ้าสมัครใจเสพเองก็ถือว่าแก้ตัวไม่ได้ค่ะ แต่ถ้าผู้นั้นยังสามารถรู้ผิดชอบอยู่บ้าง หรือยังสามารถบังคับตัวเองได้บ้าง ศาลจะลงโทษน้อยกว่าที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นเพียงใดก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ